ปิดซื้อ เนาะเจเนาะ
จักหน่อย
คนเฮ็ด
เฮ้ยชุบอยู่ใส่แก
จักหน่อยฮ้องกูแม่จักหน่อยฮ้องกูเจ๊
เฮ็ดเฮ็ดกันงามโย
มึงสิ
เราจะเฮ็ดเงินงามเราจะเฮ็ดเงินแล้วเราเฮ็ดบุญเงินผู้ดีอยู่
มึงสิเอาแม่หรือเอาเจ๊นี่มันสิ
เราจะเฮ็ดบุญเงินผู้ดีขนาด
เออ
เออ
ร้อยละว่าแม่เวียงยังน้อยว่าเอ้ยเวียง
เออนี่เฮ็ดแล้วเราก็เอาเงินไปใช้ เออหาเงินผู้คนจ้างไอ้อึ้งมาโต้เติมเงินพระแนกโต้เติมเงิน เออ พอได้โต้เติมเงินเฮ็ดแล้วเราก็จ่ายเงินล่ะเราสร้างใหม่เฮ็ดบาทประตูเท่งเนี่ยเฮ็ดแล้วเราก็จ่ายเงินบาทหน้าต่างแล้วจ่ายเงินบาทหน้าต่างแล้วจ่ายเงินประตูเรือแล้วจ่ายเงินเทปูนแล้วก็จ่ายเงิน แล้วก็มาเงินข้างนอกออกก็จ่ายเงินเราเติมเงินเนี่ยเนาะ เออ เราก็สร้างมาเฮ็ดแล้วแล้วก็จ่ายเงินละบาทนี่ เมื่อเอาตามแบบมาล่ะแล้วก็ทาสีเงินแล้วก็งามล่ะ เอาที่นอนเอามุ้งเข้ามากางมุ้งนอนล่ะที่เราพัดทีวีก็บอกเบิ้งล่ะ อืม เออเสีย
เออ เออ
อันนี้ว่าประตูค่ะ
ครับนี่แหละครับ
นั่นแหละ เย็นใช่ไหมครับ
หาเงินซื้อเบียร์นี่หมื่นหนึ่งกูเดินสิบตังค์กูเดินคนมาหลายและเอาเมียมาเจ๊เอ้ยผมเป็นผู้ชายไร
อืม
อืมกูได้ยินว่ามึงเชียวเมียอยู่นี่มา
ผม เออผมแกงซื้อนี้เนาะผม
ห้าปีแล้วล่ะ
ผมเป็นลูกตาโทน ลูกตาโทนบรรดาลเท่าสายจะเอาเมียต้องได้ใช้เงินนี่ หลักหลักหกหมื่นนะควายตัวหนึ่ง
เออ
ควายตัวหนึ่งไหนเลี้ยงคนหาไปเลี้ยงสถานที่น้อยไหนเนาะเจเนาะ
อืม อืม อืม
เอาแค่ว่าเอาเพลงมาเปิด กินเหล้าแล้วก็ย่าเอาเพลงมาเปิดกินเหล้าก็หาที่ท่านเฮ็ดนี่เอาเนื้อมาก้อยเนาะอึ้งเนาะ แต่งเมียเนี่ยต้องได้ใช้เงินหกหมื่น
ไปที่แปลมาก้อยไปกูยากกินข้าวอีกเลย
บรรณาเบอร์ยังว่า
อืมข้าวเลย
เอามาก้อยไป
ยังไม่กิน
เนื้อบันโขกกูแล้ว
กูยังมึงยากกินข้าวอีกกูกินข้าวเทียนอยู่เลยเนี่ย
เนาะ
ก้อยลงหน้าเลย
ก้อย ก้อยเหลือฮะเนาะเนาะเออเปเวียงเนาะ
อืม
อืมกินก้อยเนื้อเลย
เออ โยเต้นเมียก็ต้องได้ใช้เงินเป็นหกหมื่นบุรีหาเงินเก็บไว้หลายๆแล้วก็แต่งเมียอย่างไรเมีย มันไผ่ได้บ่แม่นว่าอยากได้เมียมันบ่มีเงินแต่งเขา ก็ได้เมียงามๆได้เมียงามๆหาเงินแต่งเอาล่ะ
แกง
เลี้ยงแขกเลี้ยงคนล่ะ
เออ
เออไม่ไผ่เราจะไปโดดคุบเข่าออกมานอนนำเอ้ยเขาเรียกเขาเจ๊งตำรวจจับหัว
มึงไปเหมยบ่เคย มึงไปเหมยบ่
มันอย่างฮอกมันอย่างเหี้ยฮะ
มึงไปเหมยบ่ว่าตอนนี้
หมอเข้าผ้าโรงเรียนเป็นลบกาวหมอเว้าไปนอนนำกันเลยเดี๋ยวนี้ฮะลบกาว
เตรียมมันเนี่ย เตรียมตีมันเนี่ย
มสามนะรี
เต็มได้
มสามมันโคกฮะ
เอาใส่นี่เอาใส่นี่ใส่นี่
มสามมันโคกแล้ว
ใส่นี่เฮ็ด
มันโคกแล้วเราเว้าสาบไปฮัดไปนี่ล่ะหาเงินเต้งเอาล่ะเหรอเนี่ย
ค่อยเลย ยังค่อยเลย
เต้งเอาแล้วบัดนี้ก็ไปอยู่นำกันล่ะทุ่งไห้ทุ่งนาหลักนา
อืม
เต็บเต็บไปก่อน
เท่าสี่ ไปปุ๊กเงินนี่กูเอารถเอาล่ะ
เอาตัวนี้เจมันจะก่อนเอาตัวนึงซะก่อนนี่
ครับไปใส่กระครับ มีบัตรประชาชนพร้อมไม่อย่างพร้อมไม่อย่างพร้อมล่ะครับไปใส่ก็ไปล่ะ
บ่บ่มันมันบ่แม่นแนวนี้ ตอนที่จริงไม่เป็นแบบนี้ได้
เพราะว่าบัตรประชาชนเฮียเด้เลยบ่ครับ
แบบแบบนี้
อายคนเด้บัตรประชาชนกับบ่มีใบซื้อขายรถไปใส่ ก็ยัง ที่ บัตรตำรวจตรวจจุดใดจุดท่านขึ้นมาใบซื้อขายรถตัวเองไม่มี เออบัตรประชาชนก็ยังไปไปถ่ายใบครอบครองรถซื้อบริษัทไหนซื้อบริษัทไหนซื้อเอง ของตัวเอง ถ้า กลับไปไหนก็ได้ ที่อะไร
บ้าน สามปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ เอ๊ะกับซอยเราเนี่ย
มึง เบิ่ง
อยากเอา เรื่องได้ คืองานเถิดไหน ป้องกัน เล็กนะ มัด